สวัสดีค่ะพี่เพียงน้องพอกันอีกตามเคยนะจ๊ะ วันศุกร์เนาะพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ด มื้อนี้เจี๊ยบก็พา แม็กออกมาย่างแต่เช้าๆนะจ๊ะแฟนก็ได้ ไปเอาน้องหมามาแล้วจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปวิวิดีโอเลยพี่น้อง ว่าสิไปเอ่อร้านไทยก็บ่ได้ไปเนาะจ้ะ ลูกชายบ่สำบาย เพิ่นบ่สำบายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันเกิดเพิ่นพี่น้อง ตอนเช้าๆก็ ยังดีๆอยู่เนาะจ้ะ สายๆมาปุ๊บ เริ่มงอแง งอแงแม่แบบร้องไห้จั่งซี้แล้วก็ให้แม่อุ้มตลอดเจ๊ก็ว่าเอ้าลูกชายเป็นหยังลูกชายเป็นหยัง บัดนี้เอาไปนอนรอบแรก ไปนอนรอบแรกประมาณบ่ายสองบ่ายสาม เพิ่นก็ นอนแบบตื่นตื่น ตื่นตื่นหลับหลับเนาะจ้ะ บัดนี้ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจับคิงเบิ่งจับโตเพิ่นเบิ่งเอ้า โตร้อนร้อนตัวนี้โตแบบอุ่นอุ่น ว่าแล้วจะว่า ลูกต้องบ่สบายบัดนี้พากันคิดกับแม่โทรไปหาแม่กับพี่สาวเนาะจ้ะว่าไอ้เอมินเออวันเกิดปึ๊บเพิ่นบ่สำบายเลยครบรอบหนึ่งปีเป็นหยังอีกน้อจะว่าจั่งซี้หรือหรือแบบ ฝนตกบ่ฝนตกแบบ แล้วอากาศมันเปลี่ยนแปลงแหมจ้ะแล้วเฮ็ดให้เด็กน้อยมันบ่สำบายจั่งซี้ เออเจี๊ยบก็คิดว่าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือลูกเราสิย่างหรือเปล่าเพราะว่าเอมินตอนนี้กำลังหัดย่างนะจ๊ะย่างได้สามสี่ก้าวเพิ่นก็ล้มสามสี่ก้าวเพิ่นก็ล้ม ก็พากันคิดจั่งซี้บัดนี้ ก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะจ้ะ ผ่านมาวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบบัดนี้ สามสิบก็โตร้อนโตหยังดีนะเจี๊ยบซื้อยา มันเป็นยาน้ำนะจ๊ะตั้งแต่อยู่ไทยเอามา มันแบบแก้ตาแดงแก้แพ้ แก้ไข้แก้น้ำมูกนะจ๊ะยานี่ครบ ครบซุอย่างพี่น้อง สรรพคุณ ครบทุกอย่างดีดีมากเดี๋ยวอีกสามปีเจี๊ยบกลับไทย เจี๊ยบจะซื้อมาไว้อีกเนาะจ้ะไว้ให้ลูกเพราะว่าคนใหญ่ก็กินได้ เสร็จปุ๊บ เออโตก็ร้อนเนาะ เจี๊ยบก็เลยไอ้แม็กซี่ เพิ่นก็อยากแต่สิแล่นได้นี่ เอ เจี๊ยบก็เลยเบิ่งแขวเพิ่นเบิ่งฟันน่ะนะพี่น้อง เบิ่งฟันเพิ่น บัดนี้เอ้า แขวลูกสิเกิดตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาขาวๆนะจ๊ะขาวๆหน่อยๆ ก็เลยรู้ว่าอ๋อที่แท้ลูกครบรอบหนึ่งปีแล้วแขวเขาสิเกิดนำบัดนี้เขาเลยเจ็บ น่าสิแบบ ปวดแขวพี่น้องปวดแขวหลายแล้วบัดนี้มันตีพิษขึ้น มันเลยเฮ็ดให้เป็นไข้ เพราะแต่เขาว่าเด็กน้อยเวลาแบบ แขวเกิดจั่งซี้สิเป็นไข้นอนบ่หลับกลางคืนเอมินเคยเป็นพี่น้องตอนนั้นแขวเกิดข้างเทิงกับข้างล่างนั่นแหละเทื่อแรกๆตอนนั้นเจี๊ยบก็บ่รู้ดอกจั่งซี้แหละกลางคืนนอนนอนอยู่ลุกขึ้นมาร้องไห้จั่งซี้ ที่แท้ฟันเพิ่นสิเกิด <laughs> คิดไปคิดมาโอ๊ยลูกแขวสิเกิดเองที่ว่าบ่สำบายเนาะจ้ะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปเจี๊ยบบ่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ ก็เลยมีได้มีโอกาสได้ออกมาถ่าย อันนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแต่วันที่ยี่สิบเก้าทั้งมื้อทั้งคืน ตกตก ตกจนหิมะเบิ่ง ในดงในป่าพี่น้องหายหมดแล้ว เหลือแต่ข้างถนนหน่อยหนึ่งเอง ครึ้มเนาะจ้ะครึ้มบ่ค่อยหนาว ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะจ้ะ แล้วก็ ที่บ่ได้เห็นจัดงานวันเกิดเอาลงเพอเทื่อก็เอมินจัดวันเสาร์เนาะจ้ะแม่ย่าเพิ่นจัดให้วันเสาร์ ก็คือจัดแบบง่ายๆคือมีแต่พี่น้องพี่น้องทางเอ่อทางแม่ย่ามาเด้อจ้ะทางแฟน มาก็ มีปู่ย่าตายายเพิ่นแหละมา จัดแบบง่ายๆมีเค้กมีหยังแล้วก็พวกแบบกินกาแฟกินกาแฟเนาะจ้ะนั่นแหละวันเกิดเพิ่น บ่ได้จัดใหญ่เนาะจัดแบบเอาง่ายๆเพราะว่า ต่างคนต่างยากเนาะจ้ะ แล้วก็ ขอบคุณ พี่แอน ขอบคุณพี่บุ๋มเนาะที่แบบ เลาเป็นแม่บุญธรรมให้เอมินเนาะจ้ะแล้วก็ซื้อรถให้หลานเลา รถไว้ให้นั่งเนาะจ้ะนั่งแล้วก็ลากเล่นจั่งซี้ในบ้าน เพิ่นดีคักคัก ขอบคุณมากมากเด้อยาย อืม เบิ่ง อันนี้เจี๊ยบก็สิฟ้าวย่างแหน่เนาะจ้ะ ไปเพราะว่าเอาลูกไว้กับแฟนเพิ่นคาแต่รับโทรศัพท์นำ ก็เลย เพิ่นบ่ว่างเจี๊ยบก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันเอาหมาไปย่างเอง ก็เลยต้อง รีบย่างแหน่ ไปแม็ก อืม แป๊บนึง ไป นี่เด้ น้ำแข็งมันละลายเนาะจ้ะ หิมะ น้ำมันขัง ไปแม็กซ์ ไปเลย เอ๊ะ ไปทางนี้ ส่วนมากวิดีโอเจี๊ยบถ่ายก็มันสิมีแต่แนวจั่งซี้พี่น้องแบบ ถ่ายแบบธรรมชาติแหน่ถ่ายความเป็นอยู่แหน่จั่งซี้พี่น้องถ่ายครอบครัวแหน่ถ่ายกินแหน่เนาะจ้ะคนใดติดตามใหม่ใหม่ก็ อ่า อาจสิงงเนาะพี่น้องว่า แบบเดี๋ยวก็เห็นคลิปแหน่เห็นคลิปกินแหน่แล้วก็เห็นคลิปย่างแหน่พี่น้องเนาะแต่ก็ถ่าย อยากถ่ายทอดความเป็นอยู่ว่าเออ เราใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นแบบนี้บรรยากาศเขาเป็นแบบนี้เนาะจ้า มันเป็นงานอดิเรกเนาะพี่น้อง ว่างานหลักๆเจี๊ยบก็คือ ดูแลลูกเนาะจ้ะ มึงแม่ ไปยังล่ะบ่น่ะ มาเด้อมาเด้อ เฮ้ยบ่ไปบ่ไป ไป มามาเร็วๆน้องยิ่งแต่ไม่สบายกลับบ้าน ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว แต่จริงตรงนี้ก็ย่างไปได้พี่น้องนี่เลย ย่างทะลุไปพุ่น แต่ว่ามันสิเปื้อนแหน่มันมีขี้ดิน มาเร็ว ไป ไปทางนี้มาบ้านเขาอยู่ทางนี้ อันนี้ก็คือจะถ่ายแบบเรียวๆนะพี่น้องบ่ตัดบ่หยังเลยนะจ๊ะ ถ่ายแบบ ให้พี่น้องรับชมเลย